โอ้ที่นี่มัน ไอตู้ไอฉากตู้นั่นนี่หว่าไอ้กาย
โอ้โหอุ้ย มาแล้ว
สวัสดีครับ ชาวเกมเมอร์เดี๋ยวในวันนี้
ก่อนจะดูคลิปต่อใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม ก็ไปกดกันด้วยนะและอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยละไปดูคลิปกันต่อ
เกมนี้ดูดีนะครับ House of Detention เห็นหน้ามันก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เลย
ดูเป็นเกมเกเร
ใช่ครับเกมนี้มันน่าจะเกเร
อู้ cursor เมาส์เหรออันนั้นอะ
โอเค มา message จาก Dungeon Master
โอ้ เออ อืม
เล่นแบบถูกเวอร์ชันหน่อยนะ โอเคครับ มาหลังจากที่เราได้ทำการนั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามี multiplayer ด้วย
โอ้โหเล่นกับเพื่อนของคุณ
Multiplayer Window will open เดี๋ยวเราจะลองเล่นกันก่อนนะครับก่อนจะเล่น multiplayer นะครับ คือเกมเนี่ยมี House of Detention
เฮเวนจิม
Hell Detention นี่ผมขอแปลก่อนนะ มันแปลว่าคุมขังนะทุกคน House of Detention ก็แปลว่าบ้านแห่งการคุมขัง แล้วก็ยิมแห่งสวงสวรรค์ แล้วก็ป่าแห่งชาตรี
ไปผู้ชาย
เดี๋ยวผมต้องเลือกด่านก่อนว่าผมจะเอาอะไรดี ผมจะเอาบ้านแห่งการคุมขังก็แล้วกันนะ โอเค let's go มึงอยู่ใน Steam ได้ไงเนี่ย <laughs> ดูอาชีพแม่งขึ้น The Boy Next Door <laughs> โอ้ เกิดอะไรขึ้น โอ้
โอ้
Deep Dark Fantasy พี่ดาร์คโฮมกับพี่บิลลี่
เสื้อแต่ละคน
ผมตื่นขึ้นมา แล้วผมก็ถูก สวมปลอกคอเอาไว้ มันเขียนผมว่าทาสตรงที่คอผม และมันก็มีถ้วยที่เต็มไปด้วยน้ำเมือกสีขาวเต็มไปหมดเลย ผมต้องทำยังไงกันดี ที่ผมจะไม่ให้พวกศัตรูพวกนี้มาทะลวงตูดผมได้ โอเคครับ
เรียบร้อย
ห้องแห่งการคุมขัง นี่ไง ผมทำการดูกาชิมูชิรีมิกซ์ที่ YouTube นะ แต่ผมไม่คิดว่าผมจะเจอกับเรื่องแบบนี้เลย เราต้องเก็บ hot load นะครับเดี๋ยวน้ำแหละ18 อัน <laughs> โอ้ย พี่โตโอเคเพลงนี้มันก็ไม่น่าลื่นเลยโอ้โห hot load
ฮอตโหลด
hot load อย่างที่ผมแปลแหละมันก็แปลว่าตามที่ผมพูดแหละทุกคนเลย
เป็นคำอุ่น
โอเคครับเราสามารถที่จะกดซูมได้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่เจอใครนะฮะดีละเอาละเราค่อยวิ่งกันโอ้ตอนนี้ผมต้องเก็บเฮ้ยพี่บิลลี่
ๆอะไรอะ
โอเคผมจะทำการเก็บ hot load ให้ครบแล้วกันนะ
อะไรพี่เมื่อกี้มันเสียงกลืนเนี่ยมันกลืนฮอตโหลดเข้าไป
ไม่มันต้องเก็บดี
อ๋อ
เฮ้ย
Hello, motherfucker.
อะไรอะ
โอ้ยใครอะ
เฮ้ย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 
วิ่งหนีวิ่งหนีเกมาแล้วโอ้โหโดนสแลปโดนสแลปโอ้โห
โอ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ยดีไม่ได้
โอ้โหโดนสแลปโอ้
โอเคผมไม่รู้ผมต้องทำไงในการสู้เขานะไอตัวเนี้ยโอเคมันหนีไปแล้วเขาเมื่อกี้มันหนีก็หนีไม่พ้นเว้ยผมหวังว่าผมจะเอาตัวรอดจากที่นี่ได้นะจริงๆทุกคน
โอ้
มันอันตรายมากนะครับแต่ว่า โอ้ ที่นี่มัน ไอฉากตู้นั่นนี่หว่าไอ้กาย
โอ้โหอุ้ยมาแล้ว
พี่โตสวัสดีครับพี่โต
โอ้โหวิ่งมา
โอ้
สแลปพี่
วิ่งก่อน
นั่นไงฮอตโหลด
วิ่งก่อน hot load hot load hot load โอ้โหเสียงกลืนจริงด้วย น่าเกลียด
เสียงคือจริงด้วย
โอ้ ผมต้องวิ่งหนี
ยังตามอยู่เลย
โอเคผมต้องเก็บ hot load ด้วยผมไม่รู้ว่าในนี้มัน hot load กี่อันนะทุกคนนี่ไง hot load อีกอันหนึ่ง วิ่ง hot load ตรงนั้นอีกอันหนึ่งทุกคนเราต้องเก็บให้ครบทั้งหมด18อันนะครับซึ่งมันยากมากๆผมโดนพี่โตวิ่งไล่อยู่วิ่งก่อนครับวิ่งก่อนครับทุกคนครับเกมอะไรเนี่ยไอ้อย่ามายุ่งกับกูนะมึงอะอย่ามายุ่งกับกูนะไอ้โต
โอ้ โตโต
ไอ้โตโอเคเราต้องกลับเข้าไปในทำไมรูมันแปลกๆช่างมันเถอะไม่แปลกหรอกไปกันเถอะ โอเคผมได้คิดไปเอง ผมรู้ว่าทุกคนอาจจะคิดเหมือนผมบางคนแต่ว่าช่างมันเถอะครับเอาละเราจะโอเคตอนนี้เราวิ่งหนีอ่ะ โอ้โห ว่ามันต้องวิ่งสุดชีวิตแล้วว่าตอนเนี้ยก็เป็นผมในชีวิตจริงผมก็ใส่เกียร์หมาเอาดีที่นี่มันน่ากลัวเหลือเกิน <laughs> นี่ไม่คิดชีวิตเลยกูจังหวะเนี้ยเฮ้ยทางนี้มีทางไป
เอ้ยไม่รู้ไม่รู้
โอเคเดี๋ยวผมเข้าแต่รูมันแปลกๆว่ะช่างมันเถอะหินน่ะอันนี้อะไรเนี่ยปูตินโอเคครับเราต้องเก็บคัมภีร์ทั้งหมด5อันนะครับเมื่อกี้เราเจอคัมภีร์เดอะไวปูตินนะครับเราจะค่อยๆวิ่งไปนะครับทุกคน เปิดประตูบัด
อ๋อไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว
โอเค
อะไรอะโอ้โหโอ้ยใครอยู่ข้างใน
ยิ้ม พี่บิลลี่ราชาแห่งยิ้มเราจะค่อยๆเดินนะเราจะไม่ยุ่งกับเขานะตอน
มีได้ไงมีฮอตโหลดโอ้โห
โอ้ย มาจากไหนเนี่ยโอ้พี่คาสยายพี่หลามป่ะ
พี่หลาม
พี่หลาม
ยืนเฝ้าฮอตโหลดอยู่
โอ้พี่หลาม โอ้ยโดนตบอีก
โอ้โหข้างหน้า
พี่บิลลี่โอ้โหพี่บิลลี่กับพี่หลาม
โอ้โห
โอเคเราต้องวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด โอ้ my god โอ้ยมันตบผมอีกแล้วโอ้ย
ฮอตโหลด โอ้ยโดนตบ โอ้โห
อุ้ย
เลือดเหลือที่11แล้ว
ใช่เหรอ
นั่นไงพี่ขวาล่าง
โอ้ต้องวิ่งทุกคนต้องวิ่ง
เออเออ
อุ้ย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 ตบยับเลยใช่เหรอแล้วหนึ่งเหรอ
โอ้ย เลือดเหลือหนึ่ง เลือดเหลือหนึ่งขวาล่างขวาล่าง
สวยแล้วโอเคตอนนี้เราเจอคัมภีร์อนิกิ โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยตาย
โอ้ไม่นะไม่
โอ้ ภารกิจเฟลและนี่คือสิ่งที่คุณกำลังเจอ
โอ้
เฮ้ย
ไม่ไอ้
Just lube it up.
นายยอมแพ้แล้วสินะ ชิเมนกูขึ้นโดนรัวเลย โอ้ยกูไม่ดูเซนเซอร์ตัดออก
โอ้ย
โอเคผมมาอยู่ที่สวนสวรรค์แล้วจังหวะนี้โอ้ ที่นี่มันสวรรค์หรือฮอตโหลด
อื้อหือ
พี่บิลลี่นี่มันยิมอะไรกันเนี่ยไอ้ โอเคกูจะมีไฟฉายอยู่อุ้ย
เฮ้ย
พี่บิลลี่
ใครวะ
โอเคตอนนี้พี่บิลลี่เขาก็เป็นเพื่อนเราอยู่ที่สวนสวรรค์นะครับผมจะลองเก็บ hot load แล้วก็คัมภีร์ให้ครบนะครับในด่านนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ในวันนี้นะครับทุกคนแต่เกมมันจริงผมบอกเลย
3 days later.
โอเคครับตอนนี้เก็บจะครบแล้วนะครับสำหรับคัมภีร์นะครับผมต่างๆนะครับสวัสดีพี่บิลลี่โอเค
ที่เขาเป็นเพื่อนเรา
บิลลี่ก็เป็นเพื่อนเราตอนนี้ hot load เราเหลือ2อันนะครับแล้วก็คัมภีร์สวนสวรรค์เราเหลืออันหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนี่ไง hot load 2อัน
นั่นไงเจอแล้ว
เหลือคัมภีร์อันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ฮะเราว่าตรงนี้แหละนี่เก็บคัมภีร์อันสุดท้ายเก็บแล้วหลังจากนั้นให้เราทำการกลับประตูมิติเก่าในสุดเราก็เก็บครบแล้ว
เย้ แล้วหลังจากนั้นบิลลี่จะไม่ใช่เพื่อนคุณอีกต่อไป
ต้องดูก่อนเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราเก็บทุกอย่างครบ เมลฟอเรสป่าแห่งชาตรี
โอ้ยบินได้
โอเค โอ้ shit
โอ้โหป่านี่มันน่ากลัวจริงๆเลย
เยอะผมคิดว่า Slender Man น่ากลัวแล้วนะไอ้นี่น่ากลัว Slender Man อีก
กูฮอตโลดเต็มเลย
โอ้
เฮ้ยติดติดติด
อันนี้อะไรเนี่ย บิลลี่อีลิช
อ้าวหืม
<laughs> บิลลี่แฮริงตันเหนือกว่าบิลลี่อีลิชโอ้
โอ้ยยืนเฝ้าฮอตโหลดโอ้เหมือนซอมบี้อ่ะ โอ้โหยโอ้โหย
ช่วยกูด้วยไอ้กายช่วยกูด้วย
ถ้าเกิดพี่หันหลังอ่ะโอ้โหย
โอ้ ไอ้กายรูปภาพรูปภาพรูปภาพเราเก็บรูปภาพมาเก็บรูปภาพมาดี เดี๋ยวจากที่นี่มันอะไรรูปเหี้ยรูปพี่โตไปป่ะไม่รู้ใครเก็บมาก่อน
มีฮอตโหลดด้วย ถ้าพี่หยุดเดินช้าสักสองสามวิข้างหลังมันจะเป็นฝูงซอมบี้ขี้อื้อหือ
Holy shit โอเคโอเคผมต้องทำการหนีไปก่อนทุกคนจนกว่าผมไปเจอ hot road ครบแล้วป่านี่มันป่า Slender Man จริงนะเนี่ยแต่มันน่ากลัว Slender Man นะดินี่เนาะ hot road มันจะเรืองแสงให้เราไว้ทุกคนเห็นไหม hot road
นั่นไงนั่นไงมีฮอตโหลดกับคำมีข้างหน้าด้วย
ข้างหน้ามีเอ้ย Slender นี่ไง Slender Man จริงด้วยกูบอกแล้วป่า Slender Man เชื่อยังโอ้
โอ้โหเดินเฝ้ามันเป็นเวรยามเลยอ่ะ
Deep dark โอ้
อ๋อ
โอ้ shit
โอ๊ย ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้โห อุ้ยโอ้มันตบทีละ 30โอ้กูยอมตายก็ได้วะเจอกูไม่อยากอยู่ในป่านี้เลย
อุ้ยตบอย่างแรง
การตายได้เป็นคำตอบที่ดีที่สุดทุกคน
อื้อหือ
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับมี additional content Ricardo Milos Mansion ถ้าเกิดใครอยากให้ผมมาเล่น
อะไร
Ricardo Milos Mansion ก็ กดไลค์ไว้แล้วกันนะครับ ผมก็จะมาเล่นทุกคนดูนะครับถ้าเกิดสมมติว่าแบบว่าอยากให้ผมมาเล่นนะทุกคนโอเคก็คลิปในวันนี้จบแค่นี้ก่อนแล้วนะครับผมคงไม่อยู่แล้วไม่เล่นแล้วก็คลิปนี้ขอสักโอเคมึงพังไปเลยโอเคคลิปนี้ผมขอสัก 1,000 ไลค์แล้วกันถ้าถึง 1,000 ไลค์เดี๋ยวผมมาเล่น Ricardo Mansion ให้ทุกคนดูแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กด sub ไปด้วยนะน้องๆไปละไปอู้